ด่วนที่สุด สถานการณ์ชายแดนไม่ใช่แค่ความตึงเครียดธรรมดาอีกต่อไป แต่มันคือสภาวะรังแตกที่กำลังลุกลามจนควบคุมไม่ได้ วินาทีนี้กองทัพไทยเราไม่ได้แค่นั่งดู แต่ได้ทำการตีวงล้อม 100% บีบกระชับพื้นที่ทุกตารางนิ้ว จนแทบไม่มีอากาศหายใจ ข่าววงในรายงานตรงกันว่า สมเด็จฮุนเซนถึงกับนั่งไม่ติดเก้าอี้ อกสั่นขวัญแขวนจนหงายหลัง เมื่อรู้ความจริงว่าสวีเดนเลือกข้างไทย และเทกัมพูชาอย่างไม่ไยดี ภาพที่คุณจะได้เห็นต่อไปนี้คือความโกลาหลของจริง เสียงร้องโหยหวนของความสิ้นหวังกำลังดังระงมตลอดแนวตะเข็บชายแดน แรงงานเขมรนับร้อยนับพัน ยอมเสี่ยงตายเดิมพันด้วยชีวิต แหกด่านมรณะ วิ่งฝ่าดงกระสุน และดงทุ่นระเบิดเพื่อหนีความอดอยากเข้ามายังแผ่นดินไทย เพราะพวกเขารู้ดีว่าเศรษฐกิจบ้านตัวเองกำลังจะล่มสลาย แต่นาทีนี้ไทยเราประกาศชัดปิดตายทุกช่องทาง เราไม่ง้อแรงงานเพื่อนบ้านอีกต่อไป เรามีมิตรใหม่อย่างลาว พม่า และมอญที่พร้อมเสียบแทนทันที คำถามสำคัญที่คนไทยต้องรู้เดี๋ยวนี้คือ กัมพูชาจะดิ้นรนเอาตัวรอดอย่างไรในวันที่ถูกต้อนจนมุม และกองทัพไทยเตรียมของหนักชนิดไหนไว้ต้อนรับ หากพวกเขายังกล้าลองดี นี่คือจุดจบของเกมการทูต หรือจุดเริ่มต้นของหายนะครั้งใหม่ของเพื่อนบ้าน เกาะติดหน้าจอไว้อย่ากระพริบตา เพราะความจริงเบื้องหลังแนวกระสอบทรายนี้อาจน่ากลัวและสะใจกว่าที่คุณคิด มาเริ่มเจาะลึกสถานการณ์จริงที่กำลังเกิดขึ้น ณ สมรภูมิเขาพระวิหาร จุดยุทธศาสตร์ที่ทั่วโลกกำลังจับตามองกันครับ ในวันนี้ความเคลื่อนไหวทางฝั่งกัมพูชาไม่ได้เงียบสงบอย่างที่เขาพยายามสร้างภาพ แต่กลับคุกรุ่นไปด้วยกลิ่นอายของการเตรียมสงครามอย่างชัดเจน รายงานล่าสุดจากพื้นที่ระบุชัดเจนว่า มีรถบรรทุกขนาดใหญ่จำนวนหลายคัน วิ่งขนส่งลำเลียงของขึ้นไปยังจุดยอดเขาแบบถี่ยิบ ผิดวิสัยของการซ่อมแซมโบราณสถานทั่วไป สิ่งที่พวกเขาขนขึ้นไปนั้นไม่ใช่อุปกรณ์บูรณะปราสาทเพื่อการท่องเที่ยว แต่มันคือปูนซีเมนต์คุณภาพสูง เหล็กกล้า และวัสดุก่อสร้างจำนวนมหาศาลที่ถูกลำเลียงเข้าไปยังพื้นที่หวงห้ามอย่างเร่งด่วน พฤติกรรมแบบนี้ดูออกได้ไม่ยากเลยว่า ฝั่งเขมรกำลังเล่นละครตบตาชาวโลก ฉากหน้าอ้างว่าทำนุบำรุงมรดกโลก แต่เบื้องหลังคือการเร่งสร้างบังเกอร์ และเสริมความแข็งแกร่งให้กับฐานที่มั่นทางทหาร เพื่อเตรียมรองรับแรงกระแทกจากอาวุธหนักของกองทัพไทย การกระทำนี้ถือเป็นการฉีกหน้าคณะผู้สังเกตการณ์อาเซียนที่เพิ่งเดินทางกลับไปอย่างสิ้นเชิง ทันทีที่ลับหลังผู้ตรวจสอบ เขมรก็ขนอาวุธและยุทธปัจจัยกลับเข้ามาประจำการทันที ไม่ใช่แค่สิ่งของเท่านั้น แต่กำลังพลระดับพระกาฬก็ถูกระดมเข้ามาจนล้นพื้นที่ หน่วยรบพิเศษ 911 และกองกำลังพิทักษ์ชายแดน หรือ BSQ ของกัมพูชา ได้เคลื่อนพลเข้ามาตั้งฐานบัญชาการเต็มอัตราศึก นี่ไม่ใช่การวางกำลังเพื่อรักษาความสงบ แต่เป็นการเสริมเขี้ยวเล็บเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการปะทะ ดูเหมือนว่าทางฮุนเซนจะรู้ตัวดีว่า หากเกิดความผิดพลาดเพียงนิดเดียว ป้อมปราการเหล่านี้คือสิ่งเดียวที่จะช่วยชีวิตทหารของพวกเขา ให้รอดพ้นจากอำนาจการทำลายล้างของปืนใหญ่ฝั่งไทยไปได้ แต่คำถามคือ บังเกอร์เหล่านั้นจะทนทานได้สักกี่น้ำ หากต้องเจอกับของจริงที่ไทยเราเตรียมจัดหนักไว้ให้ มาต่อกันที่อีกหนึ่งสมรภูมิเดือดที่แสดงให้เห็นถึงความเด็ดขาดของกองทัพไทยเราครับ กรณีของช่องกาบและช่องหมี่ในอำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ เรื่องนี้ต้องขยายความให้ชัดเจน เพราะฝ่ายกัมพูชายังคงโวยวายไม่เลิกรา เหมือนเด็กที่ถูกแย่งของเล่น ทั้งที่ตัวเองเป็นคนขโมยไปแท้ๆ หลักฐานมันฟ้องชัดเจนครับว่าชาวกัมพูชาได้ถือวิสาสะบุกรุกข้ามแดนเข้ามาทำสวนมะม่วงบนแผ่นดินไทย ไม่ใช่แค่ต้นสองต้น แต่มันคือการยึดครองพื้นที่ทำกินไปมากกว่า 20 ไร่ นี่คือการกระทำที่หยามเกียรติภูมิของชาติอย่างรุนแรงที่เราปล่อยผ่านไม่ได้ เมื่อทหารไทยเราเข้าปฏิบัติการ เราไม่ได้ไปเพื่อเจรจาขอร้อง แต่เราไปเพื่อทวงคืนสิ่งที่ถูกต้องแบบม้วนเดียวจบ กองทัพไทยได้ทำการกระชับพื้นที่ วางแนวรั้วลวดหนามอย่างแน่นหนา และสถาปนาฐานที่มั่นถาวรทันที เพื่อแสดงความเป็นเจ้าของ ปฏิกิริยาของฝ่ายเขมรน่ะหรือครับ พวกเขาออกมาตีโพยตีพายผ่านสื่อ ร้องแรกแหกกระเชอ กล่าวหาว่าทหารไทยเป็นอันธพาล เป็นโจรที่ไปขโมยที่ดินทำกินของชาวบ้าน ช่างเป็นข้อกล่าวหาที่น่าขันและหน้าด้านสิ้นดี พวกเขาลืมไปหรือเปล่าว่าดินแดนตรงนั้นคืออธิปไตยของไทย 100% การที่คุณลักลอบเข้ามาปลูกต้นไม้ ไม่ได้ทำให้กรรมสิทธิ์ที่ดินตกเป็นของคุณแต่อย่างใด ปฏิบัติการครั้งนี้คือบทเรียนราคาแพงที่สอนให้รู้ว่า ไทยเราจะไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่ตารางนิ้วเดียวอีกต่อไป วันนี้พื้นที่ปราสาทตาควาย เนิน 677 หรือเนิน 500 ได้กลับมาอยู่ในอ้อมกอดของมาตุภูมิอย่างสมบูรณ์และแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม การวางกำลังและสร้างฐานที่มั่นคงขนาดนี้ คือการปิดประตูตายสำหรับความหวังลมๆแล้งๆของกัมพูชา ที่คิดจะกลับมายึดครองพื้นที่เหล่านี้อีกครั้ง หมดเวลาของการประนีประนอมในเรื่องเขตแดนแล้วครับ ในขณะที่ฝ่ายตรงข้ามมัวแต่เล่นเกมการเมือง กองทัพไทยเราได้เดินหน้าสร้างวีรกรรมที่ยิ่งใหญ่และจับต้องได้จริง ในภารกิจกวาดล้างมรณะที่ฝังอยู่ใต้ดิน การปฏิบัติการกู้ระเบิดในพื้นที่ช่องเหว หรือบริเวณหมู่บ้านไทยนิยม จังหวัดสุรินทร์ ถือเป็นชัยชนะที่งดงามที่สุดอีกครั้งหนึ่ง ล่าสุดเราสามารถประกาศก้องได้เลยว่า พื้นที่แห่งนี้ได้รับการเคลียร์จนขาวสะอาดปลอดภัย 100% แล้ว จากเดิมที่เป็นดินแดนอันตราย เต็มไปด้วยทุ่นระเบิดสังหารที่พร้อมจะคร่าชีวิตผู้คนได้ทุกเมื่อ วันนี้ทหารไทยได้เปลี่ยนมันให้กลายเป็นผืนดินทองคำสำหรับพี่น้องประชาชนของเรา ตัวเลขความสำเร็จนั้นชัดเจน ไม่ใช่แค่ราคาคุย เราสามารถส่งมอบพื้นที่ปลอดภัยคืนสู่ชุมชนได้ รวมทั้งสิ้นกว่า 25,518 ตารางเมตร โดยเฉพาะในปฏิบัติการล่าสุด เราได้เข้าเคลียร์พื้นที่อีก 1,070 ตารางเมตร และตรวจพบทุ่นระเบิดที่ยังคงสภาพพร้อมทำงานถึง 10 รายการ ซึ่งได้ทำการกู้และทำลายทิ้งเป็นที่เรียบร้อย นี่คือการยืนยันสิทธิเหนือดินแดนที่ทรงพลังที่สุด คือการที่รัฐสามารถดูแลและทำให้พื้นที่นั้นปลอดภัยสำหรับการอยู่อาศัยของคนไทยอย่างแท้จริง หลังจากนี้ไปพี่น้องชาวบ้านไทยนิยมจะสามารถออกไปหาของป่า ทำการเกษตร หรือสัญจรไปมาได้อย่างอุ่นใจ โดยไม่ต้องหวาดผวากับเงาแห่งความตายอีกต่อไป นี่คือของขวัญล้ำค่าที่กองทัพมอบให้ประชาชน ในทางกลับกันสำหรับผู้บุกรุกที่คิดจะลักลอบเข้ามา อย่าได้ชะล่าใจว่าพื้นที่นี้จะเดินสะดวก เพราะถึงแม้ระเบิดเก่าจะหมดไป แต่ระบบการเฝ้าระวังและกับดักทางยุทธวิธีใหม่ๆของเรา ก็พร้อมที่จะต้อนรับแขกไม่ได้รับเชิญเสมอ มาดูกันที่เล่ห์เหลี่ยมทางการทูตและสงครามข่าวสารกันบ้างครับ เพราะงานนี้เขมรไม่ได้ใช้แค่ปืน แต่ใช้ปากและสื่อในมือ บิดเบือนความจริงใส่ร้ายป้ายสีไทยเราแบบไม่เว้นวัน ล่าสุดกระทรวงข่าวสารของกัมพูชาถึงกับตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จผ่านสื่อต่างชาติ หาว่ากองทัพไทยรังแกประชาชน ยึดบ้าน ยึดที่ดินทำกิน ทั้งที่มีข้อตกลงหยุดยิงแล้ว ช่างเป็นการโกหกที่น่าไม่อายที่สุด เพราะความจริงคือ พื้นที่เหล่านั้นคือแผ่นดินไทย 100% ที่ถูกชาวเขมรลักลอบเข้ามาอยู่อาศัยอย่างผิดกฎหมายมานานกว่า 40 ปีต่างหาก เราไม่ได้ไปยึดของใคร เราแค่กวาดล้างสิ่งผิดกฎหมายออกจากบ้านของเรา เจอแบบนี้กองทัพไทยเราจึงสวนกลับด้วย 4 มาตรการเหล็ก ที่เปรียบเสมือนสายฟ้าฟาดใส่หน้าฮุนเซนเต็มๆ ข้อแรก ไทยเรายืนยันยึดถือกลไกทวิภาคีอย่างเคร่งครัด ไม่ใช่คิดจะทำอะไรก็ทำตามอำเภอใจแบบเขมร ข้อที่ 2 เราประกาศชัดว่าไม่ยอมรับการปักปันเขตแดนที่กัมพูชาเขียนแผนที่ขึ้นมาเองฝ่ายเดียว อย่ามามั่วนิ่มลากเส้นเองแล้วบอกว่าเป็นของตัว ข้อที่ 3 หยุดพฤติกรรมยั่วยุและสร้างแรงกดดันในพื้นที่ทันที และข้อสุดท้ายที่แสบทรวงที่สุดคือ ไทยพร้อมจะเจรจา แต่ต้องเกิดจากการตกลงร่วมกันทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่กัมพูชาจะมาสั่งซ้ายหันขวาหัน นัดวันประชุมฝ่ายเดียวเหมือนเราเป็นลูกน้อง เจอไม้นี้เข้าไป ฝ่ายกัมพูชาถึงกับไปไม่เป็น เพราะมุกสแกมเมอร์ที่เคยใช้หลอกชาวโลก มันใช้ไม่ได้ผลกับกองทัพไทยยุคนี้อีกแล้วครับ สิ่งที่ตอกย้ำความพ่ายแพ้ของกัมพูชาให้ชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีก คือความจริงที่ว่าโลกใบนี้หมุนด้วยอำนาจเงิน และเครดิตความน่าเชื่อถือ ข่าวร้ายที่เปรียบเสมือนสายฟ้าฟาดลงกลางกรุงพนมเปญล่าสุด คือท่าทีของประเทศสวีเดน ที่ตัดสินใจเดินหน้าขายอาวุธยุทโธปกรณ์ระดับสูงให้กับกองทัพไทยเราต่อไป เรื่องนี้ทำเอาฝ่ายค้านกัมพูชาถึงกับนั่งไม่ติด ออกมาโวยวายใส่รัฐบาลฮุนเซนว่า มัวทำอะไรอยู่ ปล่อยให้ไทยสะสมของหนักจนกองทัพเขมรเทียบไม่ติดฝุ่นได้อย่างไร ความจริงที่น่าเจ็บปวดสำหรับพวกเขาคือ ในขณะที่ไทยเรามีของเล่นไฮเทคเต็มคลังแสง ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีจากสหรัฐอเมริกา ระบบป้องกันภัยจากอิสราเอล และเขี้ยวเล็บทางอากาศจากสวีเดน แต่หันกลับไปดูกองทัพกัมพูชา พวกเขาแทบไม่มีอะไรที่จะต่อกรได้เลยในสมรภูมิยุคใหม่ ฮุนเซนเองก็รู้ตัวดีถึงความห่างชั้นนี้ จึงพยายามดิ้นรนประกาศจะปฏิรูปกระทรวงกลาโหมแบบเร่งด่วน แต่คำถามคือจะเอางบประมาณมาจากไหน และจะทันการหรือ เพราะการสร้างกองทัพให้ทันสมัยไม่ได้ทำได้ในชั่วข้ามคืน วันนี้ความได้เปรียบทางยุทธวิธีเทมาทางฝั่งไทยแบบ 100% สวีเดนและนานาชาติเลือกที่จะค้าขายกับเรา เพราะเขามั่นใจในเสถียรภาพและกระเป๋าตังค์ของเรา ส่วนกัมพูชานั้นทำได้เพียงมองตาปริบๆ และยอมรับความจริงว่า ตนเองเป็นได้แค่มวยรองบ่อนที่ไม่มีทางจะชนะน็อกเจ้าสังเวียนอย่างไทยได้ หากคิดจะเปิดศึกรอบใหม่ด้วยอาวุธที่มีอยู่ตอนนี้ ก็เท่ากับเป็นการส่งทหารตัวเองมาฆ่าตัวตายชัดๆ ก่อนที่จะไปฝันถึงการปฏิรูปกองทัพให้ยิ่งใหญ่ สิ่งที่ฮุนเซนต้องรีบกลับไปแก้ไขเดี๋ยวนี้ คือปากท้องของประชาชนที่กำลังเน่าเฟะครับ คำว่าเขมรรังแตกที่เราพูดถึงไม่ใช่คำเปรียบเปรยที่เกินจริงเลยแม้แต่น้อย ภาพที่น่าสังเวชใจที่สุดคือเหตุการณ์ล่าสุดที่ชายแดนจันทบุรี กองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดของเราสามารถจับกุมแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาได้รวดเดียวถึง 99 ชีวิต ในจำนวนนั้นมีทั้งผู้หญิง 37 คน และเด็กเล็กๆ ที่ไร้เดียงสาอีก 10 คน ที่ต้องเดินเท้าบุกป่าฝ่าดงเสี่ยงตายเข้ามา คำสารภาพของพวกเขามันสะท้อนความล้มเหลวของการบริหารงานรัฐบาลพนมเปญได้อย่างเจ็บแสบที่สุด พวกเขาบอกว่าอยู่บ้านก็อดตาย สู้หนีมาตายเอาดาบหน้าที่เมืองไทยดีกว่า นี่คือวิกฤตเศรษฐกิจขั้นรุนแรงที่บีบคั้นให้คนต้องทิ้งถิ่นฐาน ไม่มีงาน ไม่มีเงิน และไม่มีข้าวจะกิน แต่ข่าวร้ายสำหรับพวกเขาก็คือ ประตูสู่สวรรค์ที่ชื่อว่าประเทศไทยได้ถูกปิดล็อกลงแล้ว เราจับกุมและผลักดันกลับทันทีตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด และนี่คือไพ่ตายใบสุดท้ายที่ไทยเราหยิบมาใช้เล่นงานแบบเลือดเย็นที่สุด เราประกาศชัดเจนว่าไทยไม่ง้อแรงงานเขมร ตอนนี้ตลาดแรงงานไทยได้ปรับทิศทางใหม่ เราเริ่มหันไปนำเข้าและส่งเสริมแรงงานจาก สปป.ลาว เมียนมา และพี่น้องชาวมอญเข้ามาทดแทนในตำแหน่งงานต่างๆ อย่างเป็นระบบ นี่คือการตัดท่อน้ำเลี้ยงทางเศรษฐกิจที่โหดเหี้ยมที่สุด เมื่อเงินไม่ถูกส่งกลับประเทศ และคนในประเทศไม่มีกิน ฮุนเซนจะต้องเจอกับศึกในบ้านที่น่ากลัวกว่าปืนใหญ่ของไทย 100 เท่า บทเรียนจากวิกฤตการณ์เขมรรังแตกครั้งนี้ สอนให้เราเห็นสัจธรรมข้อหนึ่งอย่างชัดเจนเลยครับว่า ความแข็งแกร่งของชาติคือภาษาเดียวที่เพื่อนบ้านบางประเทศเข้าใจ การเล่นลิ้นทางการทูตอาจช่วยสร้างภาพได้ชั่วคราว แต่ความจริงเรื่องปากท้องและความห่างชั้นทางทหารนั้น เป็นสิ่งที่โกหกกันไม่ได้ หากรัฐบาลพนมเปญยังคงมัวแต่สร้างศัตรูนอกบ้านเพื่อกลบเกลื่อนความล้มเหลวภายใน ผมกล้าทำนายเลยว่าในอนาคตอันใกล้นี้ ระเบิดเวลาลูกใหญ่จากความอดอยากของประชาชน จะเป็นตัวทำลายอำนาจของพวกเขาเอง โดยที่ไทยเราไม่ต้องออกแรงแม้แต่น้อย แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับมาตรการปิดประตูตีแมวของกองทัพไทยในตอนนี้ ท่านคิดว่าเราควรจะบีบให้หนักต่อไปจนกว่าจะยอมจำนน หรือควรจะผ่อนปรนให้บ้างตามหลักมนุษยธรรม ลองคอมเมนต์ระบายความรู้สึกและมุมมองของท่านลงมาข้างล่างนี้ได้เลยครับ ผมรออ่านทุกความเห็นของพี่น้องคนไทยทุกคน สุดท้ายนี้ ถ้าท่านไม่อยากพลาดการวิเคราะห์ข่าวสงครามและชายแดนแบบเจาะลึก ดุดัน ไม่เกรงใจใครแบบนี้ อย่าลืมกดถูกใจ กดแชร์คลิปนี้ไปให้โลกรู้ และที่สำคัญ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้รับข่าวสารที่รวดเร็วและแม่นยำก่อนใคร สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปเกาะติดสถานการณ์ต่อแล้ว สวัสดีครับ